รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเดิม วันนี้ทางช่อง YouTube HR Channel นะครับก็ยังคงมีสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ เรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคม มาทำการอัปเดตสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันนะครับ ล่าสุดเรามาทำความเข้าใจสาระความรู้วันนี้ประจำวันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ประกันทำงานหลายที่หลายบริษัทไม่ได้ทำงานที่เดียวเงินชราภาพเพิ่มหรือไม่อย่างไร และวิธีการนับงวดเงินชราภาพกรณีทำงานหลายที่นับงวดเงินสมทบอย่างไร สำหรับวิธีการนับงวดเงินสมทบกรณีทำงานหลายที่หลายบริษัท สำนักงานประกันสังคมมีการนับงวดเงินสมทบแต่ละที่เหมือนกัน หากเป็นงวดแต่ก็จะแตกต่างกันตรงที่เงินเดือน หากมีเงินเดือนไม่เท่ากันเงินเก็บออมชราภาพแต่ละเดือนก็จะไม่เท่ากันนะครับ อาทิเช่น ทำงานสี่ที่หรือสี่บริษัท บริษัทกมีเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทก็จะมีเงินเก็บออมชราภาพเท่ากับสามร้อยบาทต่อเดือน หากส่งเงินสมทบบริษัทกเป็นจำนวนสิบงวด ก็จะมีเงินสมทบบริษัทก สิบงวด ทำงานบริษัทขมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน ก็จะมีเงินเก็บออมชราภาพเท่ากับสามร้อยหกสิบ บาทต่อเดือน หากส่งเงินสมทบบริษัทขอเท่ากับสิบแปดงวด ก็จะนับเงินสมทบเท่ากับสิบแปดงวดของบริษัทขอ หากทำงานที่บริษัทคอมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน ก็จะมีเงินเก็บออมชราภาพเดือนละสี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือน ทำงานบริษัทคอจำนวนยี่สิบหกงวด การนับงวดเงินสมทบสำหรับบริษัทคอก็จะนับเงินสมทบเท่ากับยี่สิบหกงวด แล้วผู้ประกันตนว่างงานหกเดือนเนื่องจากถูกเลิกจ้างจากบริษัทคอ และได้กลับเข้ามาทำงานกับบริษัทงอ สำหรับบริษัทงอมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ก็จะมีเงินเก็บออมชราภาพเดือนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน หากทำงานบริษัทงอจำนวนห้าปีหรือหกสิบงวด ก็จะนับงวดเงินสมทบของบริษัทงอเท่ากับหกสิบงวด ซึ่งหากผู้ประกันตนไม่ได้ทำงานหรือพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตน และมีอายุไม่ถึงห้าสิบห้าปี ก็จะต้องรอให้มีอายุครบห้าสิบห้าปีก่อน ถึงจะขอรับเงินชราภาพคืนได้ ซึ่งหากนับงวดเงินสมทบทั้งสี่บริษัท ทั้งสี่แห่ง ไม่ว่าจะเป็นบริษัทก บริษัทข บริษัทค และบริษัทง ผู้ประกันตนจะส่งเงินสมทบไม่ต่อเนื่องก็ตาม เว้นช่วงส่งก็ตาม การนับงวดเงินสมทบ สี่ บริษัท สี่ ที่ก็นับงวด ซึ่งรวมแล้วนับงวดเงินสมทบได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ งวด แต่หากนับเงินสมทบประกันสังคมแต่ละเดือนที่ส่งเก็บออมทุกๆเดือน เท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ ของทุกเดือน ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ งวด ก็จะมีเงินเก็บออมชราภาพทั้งหมด เท่ากับ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทเป็นต้น และยังมีเงินเก็บออมจากบริษัทสมทบอีกหนึ่งส่วน ก็จะเท่ากับ สี่หมื่นเจ็ดร้อยสี่ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทเช่นกัน หากผู้ประกันตนมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ผู้ประกันตนท่านนี้ก็จะได้รับเงินก้อนเป็นเงินบำเหน็จทั้งหมดคืนเท่ากับ เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทเป็นต้น ไม่รวมดอกผลจากทางรัฐบาล หากว่าส่งเงินสมทบไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดตามกฎหมาย ก็จะได้รับเงินบำเหน็จเงินก้อนเท่านั้น ซึ่งสรุปแล้วท่านจะทำงานกี่ที่ก็ตาม หลายบริษัทก็ตาม การนับงวดเงินสมทบก็จะนับงวดแต่ละงวด ถึงแม้ว่าจะส่งเงินสมทบไม่ต่อเนื่องกันก็ตาม และเงินสมทบก็นับแต่ละเดือนแต่ละบริษัทที่ทำงานเป็นเงินเก็บออมแต่ละเดือนขึ้นอยู่กับเงินเดือนของแต่ละท่านเป็นต้น หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ ไขข้อสงสัยสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหลายคนหลายท่าน หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ได้เลย แล้วที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องคุยสาระ HR Channel กันด้วยนะครับ กดรูปกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตาม ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ สวัสดีครับ